คือคลิปนี้เพื่อจะเอามาสะท้อนนะครับ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยพบว่ามีคนไข้คนหนึ่งเนี่ยมีลูกชายเป็นหูดเต็มฝ่าเท้าเลย ปรากฏว่าเขาคิดว่าเป็นตาปลา ตอนนี้พอคิดว่าเป็นตาปลาปุ๊บเนี่ยก็เลยคิดว่าไม่สำคัญไม่ใช่เชื้อโรคก็เลยไม่ใส่ใจ และในที่สุดมันก็ลามวันนี้เราเลยมาพูดเรื่องตาปลาไม่ใช่หูดกันนะครับ คือตาปลาความจริงคืออะไร ตาปลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคือคล้ายๆกับว่า ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยมันถูกขัดสีถูกกดทับอยู่บ่อยๆ ถ้าเปรียบเทียบนะครับตาปลาที่อยู่บนฝ่ามือนี้จะชัดเจนมากสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานหรือตีกอล์ฟหรือบางทีเราชกมวยหรือเรากำดัมเบลเยอะๆเนี่ยตามที่บริเวณที่เป็นรอยพับเนี่ยเนื้อมันจะหนาขึ้นมาออกเหลืองๆเหมือนกับส้นเท้าเราที่ผิวหนาขึ้นมาเหลืองๆอะไรต่างๆเนี่ยแต่บางครั้งมันเป็นจุดเฉพาะที่ เพราะว่าเรามีกระดูกโปนอะไรตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลากระดูกโปนนะครับกระดูกอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับผิวหนังอยู่ตรงกลางแล้วเราก็มีอะไรที่กดทับอยู่ข้างนอกมันก็เหยียบอย่างเงี้ยมัน ก็เกิดขัดสีผิวหนังถูกขัดสีระหว่างกระดูกกับของที่อยู่ข้างนอกไอ้ตรงกลางมันก็เลยหนาขึ้นมาเป็นชั้นหนาบางทีเขาเรียกว่า callus ภาษาอังกฤษเรียกว่า callus หรือ corn ลักษณะของมันก็คือมันจะไม่แพร่กระจายมันจะอยู่เฉพาะที่กดก็ไม่เจ็บเพราะอะไร เพราะว่าเขามีเอาไว้ป้องกันไม่ให้เจ็บนะเพราะฉะนั้นตาปลาเนี่ยกดแล้วไม่ควรจะเจ็บนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนลักษณะเป็น armor เป็นตัวป้องกันเหมือนคล้ายๆกับเป็นหมวกกันน็อกเหมือนคล้ายๆเปรียบเทียบเหมือนกับ หมวกกันน็อกตรงบริเวณนั้นนะเพื่อทำให้ผิวเราแข็งแรงเพราะฉะนั้นตาปลาไม่ควรจะกระจายไม่ควรจะกดเจ็บและพอจะอธิบายได้ว่าทำไมมันเกิดตรงนั้นครับ แต่ในทางตรงข้ามหูดมันเป็นเชื้อโรคนะครับ มันเป็นเชื้อโรคซึ่ง มันมาอาศัยอยู่บนผิวหนังนะครับเรามีคลิปเรื่องหูดมากมายไวรัสมันเข้าไปในผิวเรานะมันก็อาจจะมีคำอธิบายได้ว่าทำไมมันต้องอยู่ตรงนั้นแต่มันมีคำอธิบายด้วยว่ามันกระจายแล้วมันมาจากไหนหูดไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนะครับหูดมันบ่งบอกว่าเราไม่สะอาดพอแล้วเราติดเชื้อโรคมา เพราะฉะนั้นบนหูดเนี่ยมันจะมีเลือดออกง่ายตรงหูดเนี่ยมันจะอ่อนแอนะมันจะเจ็บง่ายเราไปตัดมันปุ๊บมันก็กลับออกมาแล้วก็จะมีเลือดออกซิบๆเพราะฉะนั้นหูดกับตาปลานี่คนละเรื่องเลยไม่ควรจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับเวลาคนไข้เป็นหูดเนี่ยแล้วมันเจ็บขึ้นมาเพราะมันเจ็บขึ้นมาเนี่ยคำอธิบายในข้อที่หนึ่งว่ามันมีกระดูกใช่ไหมครับมีของมันกระทบข้างนอก มันก็เลยกลายเป็นตาปลาแต่ถ้าเราเป็นหูดเนี่ยมันกลายว่าตรงนั้นนะมันมีก้อนหูดมันก้อนหูดแล้วเรามีของมากระทบภายนอกมันเลยมีตาปลาหุ้มอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหูดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะมีตาปลาล้อมหูดอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยมองผิวเผินผิวเผินก็เลยคิดว่ามันมีตาปลาความจริงตาปลามาทีหลังหูดถ้าเรามีตาปลาก่อนจะไม่เป็นหูดเพราะตาปลามันป้องกันเนื้อตรงนั้นจะหนามากหูดจะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเรามีหูดก่อน กลายเป็นว่ามันเจ็บตาปลาเลยมาห่อล้อมไว้เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าตรงไหนที่เป็นคุณคิดว่าเป็นตาปลาแล้วคุณกดแล้วรู้สึกเจ็บเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นเป็นหูดแล้วมีตาปลามาล้อมอีกที มันไม่ใช่ตาปลานะครับคำว่าตาปลานั้นเป็นเรื่องของตัวที่มาป้องกัน เพราะท่านรู้สึกเจ็บแล้วนะครับแต่ไม่ได้เจ็บจากกระดูกหรือสิ่งมากระทบมันเกิดจากท่านมีหูดตรงนั้นครับ การรักษานะครับถ้าเป็นหูด ที่มีตาปลาอย่างนั้นก็ต้องเอาออกนะครับ ไปค่อยๆตัดค่อยๆเล็มไปค่อยๆไปเอาอะไรมาตะไบถูเหมือนกับที่เราเข้าใจว่ามันเป็นการดูแลตาปลานะไม่ถูกนะยิ่งทำมันยิ่งกระจายนะเพราะถ้าเรามีตาปลาอยู่ท่านรักษาด้วยการไปตะไบบ้างไปนวดไปอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้คล้ายๆมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้หนังตาปลามันสวย แต่มันไม่เป็นไรไม่มีเชื้อโรคใช่ไหมครับแต่ถ้าท่านมีตาปลาแล้วมีหูดอยู่ท่านตะไบท่านถูท่านกำลังจะทำให้เชื้อหูดกระจายไปทั่วนะครับยิ่งท่านทำมากหูดก็จะกระจายไปทั่วลองทวนนะครับถ้าเป็นตาปลาท่านตะไบมันเอากรรไกรมันตัดมันแต่งองค์ทรงเครื่องอันนี้เหมือนกับเราทำงานศิลปะไม่เป็นไร ไม่มีข้อเสียอะไรเพราะมันเป็นเนื้อสะอาดนะครับแต่ถ้าท่านมีตาปลาท่านมีหูดอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วท่านมาแทะมาเล็มมาอะไรต่างๆมาตัดเนี่ยท่านกำลังกระจายเชื้อโรคไปเต็มฝ่าเท้าหรือฝ่ามือที่ท่านเป็นอยู่นะครับ ถ้าอยากจะให้โปรแกรมนี้นะครับดำเนินต่อไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็ให้ช่วยให้กำลังใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ